พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬา extreme ในรุ่นของโรลเลอร์เบลดด้วยครับ นี่ครับ เยาวชนตัวเล็กตัวน้อยนะครับใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในการเล่นกีฬาประเภทนี้นะฮะ โอ้โหสับขาหลอกด้วยนะครับ ตามมาในคู่ที่สองในลีลาที่ยากขึ้นนะครับผม แล้วก็ นี่ฮะเออ น้องๆหนูๆดูแล้วสนใจนะครับอยากเล่นกีฬาประเภทนี้ก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ฝึกหัดกันครับสำหรับวันนี้พวกเรามา แสดงให้ชมกันตรงนี้นะครับเพื่อ สมทบทุนในการจัดงานวันเด็กนะครับจัดงานวันเด็กบนหอ
ชมเมืองนครสวรรค์นะฮะ
ชมเมืองข้างบนนั่นเองนะครับ แล้วก็ นำเงินไปซื้อของขวัญนะครับถ้าเกิด ผู้ที่เดินมาเดินผ่านไปผ่านมานะครับก็ ลงมีมีกล่องอยู่ด้านนู้นนะครับสมทบทุนช่วยกันในวันเด็กนะครับ
นะไม่จำกัดจำนวนนะฮะอยากหยอดเท่าไหร่หยอดได้นะฮะ เชื่อไหมเฉพาะผมเดินอย่างเดียวผมก็ลำบากแล้ว ไม่ต้องมีล้อผมก็ลำบาก เอ้พี่ทนครับตอนพี่ทนตัวเท่านี้พี่ทนทำอะไรอยู่ครับ
ดีลูกเข่งอยู่
โอ้ไปข้างหน้าก็ลำบากแล้วแม่คุณถอยหลังด้วย
สมัยผมมันเป็นสี่ล้ออีกแบบหนึ่ง
อ๋อไอ้ที่มีล้อคู่กันใช่ไหมพี่
ใช่
ไอ้ไอ้กีฬาอย่างนี้นี่มันค่อนข้างยากตรงไหนครับพี่
ตรงที่ว่าต้องใช้ทักษะในการเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเดินหน้าถอยหลังขาเดียวนะครับ
แล้วอย่างนี้นี่ฝึกนานไหมครับพี่
ก็ใช้เวลาฝึกกันสองสามเดือนแล้วก็มาโชว์เลยครับ
นี่สองสามเดือนนะพี่โทน ครับ อันนี้มีชาวต่างประเทศมาด้วย
ชาวต่างชาติด้วยชาวต่างชาตินะฮะ
<laughs> เหมือนเป็นเป็นสตาฟเออเป็นผู้ฝึกสอนนะพี่ นี่ก็อีกคนนะพี่ผู้ฝึกสอนของเรา
เคยหัดเล่นสมัยหนุ่มๆ ปวดน่องที่สุดเลย
พี่เคยเป็นหนุ่มด้วยพี่
เคยแล้วไม่ใช่ไม่ใช่โตมาแล้วแก่เลย
ไม่เคยนะ นี่เป็นการเรียกน้ำจิ้มนะฮะดูเทรนเนอร์เราเป็นไงฮะ
นี่ครับนี่ครับสายโปรครับนี่ครับจะไปจะมาตกลงจะไปหรือจะมาครับ
อ่า ไปไปมามาครับพี่ อืมโดดด้วย ขาเดียวด้วย อือหือ
สวยงามชอบใจปรบมือให้นะครับ
อือหือ
โอเค อยากถามว่า
มามาได้เรื่อยๆนะฮะ
อยากถามว่ามึนไหม
อ่า อันนี้จะกลุ่ม Extreme นครสวรรค์นะครับ
โอเคปรบมือให้กับเจ้ากลุ่มของ